ฟ์ แล้วไปเดินตลาดสด ผมเคยทำคลิปลงใน TikTok ช่องผมอะเรื่องที่ผมไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตผมก็เลยมีไอเดียว่าไม่เอาดิ เพราะว่า แฟนๆ หลายๆ คนที่ดูผมอะก็ บางคนก็อ้าโถพี่โดมไปเดินวิลล่า กินเนื้อชิ้นหนึ่งวันละกี่บาทกี่บาท ผมมองว่าผมไม่อยากให้ตัวแปรในเรื่องนี้เรื่องเรื่องเงินหรือว่าเรื่อง ไลฟ์สไตล์อ่ะมันมาแบ่งเส้นสุขภาพของคุณออก มีเงินในระดับไหนก็ได้ก็ดูสุขภาพได้ครับผมว่าตรงนี้อย่าให้มันเป็นข้อแก้ตัวของเรา เดี๋ยวจะทำคลิปไลฟ์เลย ไม่ใช่ทำคลิปจะทำไลฟ์เลยที่ที่นี้แหละ ไปเดินตลาดคลองเตยแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่าผมจะซื้อ ของในงบที่จำกัดเลย และมาทำอาหารแบบสุขภาพสุดๆเลย ตั้งแต่ไปตลาดตั้งแต่ซื้อของจนกลับมาทำเลย ไข่ติดปาก <laughs> กินข้าวอยู่ครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถดูแลสุขภาพ สามารถที่จะมีความมั่งคั่งที่แท้จริงที่เขาบอกว่าในยุคนี้ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือ ความมั่งคั่งในสุขภาพนะครับอันนี้ โอ้ไข่ผมจะหมดแล้วผักผมยังไม่ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตลาดคลองเตยเจอกันฮะ มีคนบอกน้อง น้องโดมอายุถึงสามสิบยังครับโอ้โห อยากทำได้ ทำได้ครับทุกคนทำได้ ตื่นตีห้าไงเนี่ยแบบที่ผมทำ หกโมงออกไปวิ่งครับ กลับมาอาบน้ำอ่า ออกไปทำงาน อาหาร ทำอาหารสุขภาพ จากตลาดสดวัตถุดิบดีๆบ้านเราเยอะมาก ทำเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนได้เลยผักอย่างนี้ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้แช่ตู้เย็น จานโปรตีนจะเป็นอกไก่หรือจะเป็นอะไร ปรุงหมักอะไรไว้ให้หมดตอนเช้าแค่เข้าเตา ไมโครเวฟหรือเตาย่างอย่างเงี้ยเยอะแยะเดี๋ยวนี้นะครับ เราก็สามารถควบคุมทั้งอาหารได้ออกกำลังกายนะฮะกินอะไรที่มันมีประโยชน์อย่างเงี้ยผมว่า ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับแต่เกี่ยวกับเรื่องวิธีคิดมากกว่า อิ่มไหมเนี่ยกินไข่สี่กับสลัดอันกินอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยก็คือยาวแล้วก็ผมก็จะกินอีกทีประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น ซึ่งคิดไว้ละเพราะวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าสตูใช่ไหมครับสตูผมเนี่ยมันจะอยู่เกษตรนวมินทร์นะฮะ จะมีร้านไก่ย่างร้านหนึ่งอร่อยมากซึ่งผมก็ยังเห็นไหมผมเลือกกินแทนที่ บางคนก็ไปสั่งไก่ทอดแต่ไม่ผมไม่สั่ง ผมสั่งไก่ย่าง เพราะมันไม่มีน้ำมันในการทอดนะครับแล้วก็ เอาง่ายๆมันลีนกว่านะครับแล้วส่วนใหญ่ไก่ร้านเนี้ยเขาจะใช้เป็นไก่บ้านด้วยโอ้โหแบบอร่อยเลยอ่ะ อันนี้คือหนึ่งมื้อ ผัก กับไข่สี่แบบฟอง แล้วมื้อสุดท้ายก็คือไก่ย่างหนึ่งตัว เท่านี้ ไม่มีข้าวนะครับตอนนี้ไม่มีข้าวยาวๆไป ไม่มีแป้งเลยดีกว่าอยู่ว่าไม่มีข้าวก็ ขนมปังอะไรก็ไม่กินเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรไม่ได้กินนะครับ มีคนบอกอยากทำได้ทำได้แน่นอนฮะ ใช่กินไก่เป็นตัวเลยครับตัวหนึ่งไก่บ้านตัวนิดเดียว ไม่ไม่ไม่ใหญ่เลย ไก่บ้านลีนๆเลยฮะแล้วเขาก็หมักแบบแค่สมุนไพรแบบกระเทียม รากผักชีพริกไทยอย่างเงี้ยแบบหมักแบบบ้านๆเลยร้านนี้อร่อย ก็คืออยากจะแชร์เมนูให้ฟังว่า ไม่จำเป็นต้องบอกโหไป ซูเปอร์แพงๆอะไรแบบคือผมทำคลิปมาคลิปหนึ่งอะที่เมื่อกี้บอกใน TikTok นั่นแหละแล้วผมไปเดินวิลล่าไงติดกล้องไว้หน้ารถเข็น มันก็มีคน feedback มาว่าโอ้ยจะดูแลสุขภาพเหมือนพี่โดม ต้องมีงบประมาณเหรอไปวิลล่าแพงนู่นนี่อะไรจริงๆวิลล่าของเขาดีเขาไม่ได้แพงนะครับเขาตามตามตามคุณภาพแต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันตลาดคลองเตยตลาดสดนี่แหละ แต่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ทองหล่อใช่ไหมมันก็ใกล้ตรงคลองตลาดคลองเตยเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวจะไป ด้วยงบประมาณจำกัดด้วยเดี๋ยวซื้อมาให้ดูว่า เราก็ดูแลสุขภาพใน ในแบบนั้นได้หมดนะครับทุกทุกเลเวลมันอยู่ที่ว่าคุณ เลือกมันไหมใช่ไหม <laughs> มีคนบอกพูดแล้วอยากกินกินไก่ใช่ไหมฮะ คุณเลือกอ่า เมนูเลือกวัตถุดิบ ที่มันตรงกับสิ่งที่มันดีต่อสุขภาพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เรามาคุยอีกสักประเด็นที่น่าสนใจกันต่อดีกว่า อ่า วันก่อนผมพูดเรื่องหนึ่ง คือเรื่อง burnout หรือภาวะหมดไฟนะครับ คือสักประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่า burnout เนี่ยบ่อยมาก burnout burnout โหยแบบหมดไฟไม่ไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นเป็นหายหายบางครั้งก็จะเป็นตอนบางทีเราเครียดหรือบางทีเรามีเรื่องอะไรกระทบจิตใจ เราทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับใครใครใครเคยมีภาวะ burnout แบบนี้มั่งลอง คอมเมนต์กันเข้ามา แต่พอมันผ่านมาเนี่ย จนยุคโควิดจนเปิดโควิดมาหลายปีแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเอ๊ะ ภาวะ burnout ทำไมมันก็ยังอยู่กับพวกเรา มนุษย์ generation เนี้ย กัน จนเกิดคำถามว่า ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยนะฮะ <coughs> ภาวะ burnout กลายเป็นเรื่องปกติ ของมนุษย์ไปแล้วหรือเปล่า โหอันนี้น่าสนใจนะเรื่องนี้ deep นะ เรื่องนี้ deep ภาวะ burnout ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ช่วงที่เราก่อนที่จะมาโควิดเนี่ย ผมว่า burnout มันมาช่วงประมาณแถวๆโควิดเนี่ย ถ้าเราเกิดภาวะที่แบบโหท้อแท้หมดไฟอะไรอย่างเงี้ยโหมันเป็นเรื่องที่เราตกใจเหมือนกันนะบางครั้งคือถึงกับต้องขอลาพักร้อนขอแบบลาไปต่างจังหวัดไปแบบชาร์จแบตอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับมองไปทางไหนเราจะเห็นมนุษย์ที่มีภาวะแบบนี้อยู่ตลอดไม่ burnout ก็เริ่มซึมเศร้าหรือ burnout กลายเป็นเรื่องปกติฝังเข้าไปอยู่ในตัวเองแล้วอย่างเงี้ย ทุกคนคิดเห็นว่าไงครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยภาวะ burnout มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรือเปล่า ในชามมีอะไรมีสลัดนะครับ มีสลัดทานอยู่ครับ มีคนบอกท้อจริงครับตอนนี้โถให้กำลังใจนะครับ ไม่กินแป้งเลยเหรอครับใช่ครับไม่กินแป้งมาปีหนึ่งแล้วครับ มีคนถามผมนะครับพี่โดมครับตอนเช้าทานแต่ไข่สองฟองนะครับแล้วก็ไม่กินข้าวน้ำหนักจะลงไหมแค่ไม่กินข้าวก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับเพราะว่า เราไม่เอาน้ำตาลเข้าไปใน ร่างกายเราก็จะไปลดภาวะการอักเสบนะฮะภายในระบบภายในของเราได้อย่างมากๆเลยเพราะว่าคนไทยเรากินข้าวสามมื้อเนาะ แต่มันจะลดน้ำหนักได้ไหมเนี่ยเราต้องดูว่า มื้อสุดท้ายของเมื่อวานนะก่อนที่เราจะไปมื้อเช้าแล้วกินไข่สองใบอ่ะ เรากินตอนกี่โมงแล้วเรากินอะไรไปนะครับอันนี้ต้องรู้ข้อมูลด้วยนะครับ มีคนถามคุณเป็นดาราใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าออกกำลังกายไม่กินข้าวจะมีกำลังออกไหมครับ จริงๆมีนะฮะมีแต่ว่ามันอาจจะต้อง เคยชินนิดนึงนะฮะ คือสิ่งที่ผมทำผมทำจนมันชินไปแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยมันก็อาจจะเป็น ผมว่าก็อาจจะแนะนำถ้าเกิดไปเวทอะ ทานอะไรไปหน่อยจะดีกว่านะครับแต่ว่าของผมผมมันชินแล้ว มันก็ fasting cardio อย่างนี้ มาเป็นปีๆแล้วนะฮะไม่กินอะไรแล้วก็วิ่งก่อนเลย ให้มันดึงของเก่ามาใช้นะครับมันก็เป็นทริคอย่างหนึ่งที่เราแบบทริคร่างกายตัวเองนะ พี่ยังเล่นละครอยู่ไหมครับ <laughs> เล่นนะครับก็ต้องดูบทแหละถ้าเกิด คือเราเราอยู่ตรงนี้มานานนะเนาะพี่โดมอยู่มา อยู่ในวงการมาสี่สิบปีนะฮะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเลือกนิดนึงบางบางบทที่ผู้จัดแกให้มาอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราทุกทุกบท ตอนนี้มีหนึ่งเรื่องที่ถ่ายจบไปแล้วนะครับแล้วกำลังรอคิวฉายอยู่นะครับช่องสาม นะจ๊ะรอดูนะครับ ดื่มน้ำวันละกี่ลิตรนะดื่มห้าลิตรนะครับ นี่อ่ะโชว์ให้ดูอีกทีกระปุกผม ช่วงนั้นเห็นบอกกระปุกขายดีเลย นี่กระปุกน้ำ Infuse เนี่ยเห็นไหม มันอยู่ที่คุณเลือก จริงๆผมกินน้ำเปล่าก็ก็ง่ายๆอ่ะ แต่นี่มันก็คือน้ำเปล่า แต่แค่ผมซื้อแบบเนี้ย แล้วผมก็เอามะนาวใส่ ข้างในนี้เป็นมะนาว มะนาวซื้อตลาดสดใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ลูกเท่าไหร่มะนาวลูกห้าบาทปะประมาณ แช่เข้าไปกับแตงกวา นี่แตงกวา สักสองชั่วโมงอะ มะนาวที่ดูเหมือนเป็นกรดนะ แต่พอมันออกมาแล้วเราดื่มเข้าไปในร่างกาย มันจะกลับด้านกลายเป็นด่าง น้ำอินฟิวส์ก็คือน้ำด่างธรรมชาติทำไมต้องกินน้ำด่าง ทุกอย่างที่เรากินในอาหารมันเป็นกรดหมดนะครับ เนี่ยเรากินในผักเผือกโดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์เนื้อไก่เดี๋ยวเย็นนี้ผมไปกินไก่ย่างนี่ก็มันก็เป็นกรดละ เราก็ปรับสภาพในร่างกาย ต้นทุนมันจะกี่บาทกันครับเนี่ยเนี่ยมะนาวสองมะนาวสองลูกแตงกวาสองลูก กับน้ำเปล่า เห็นไหม แต่ประโยชน์มันต่างกันฟ้ากับเหวเลย น้ำเปล่ากินไปโอเคน้ำน้ำเปล่ามีประโยชน์อยู่แล้วแต่ เพิ่มประโยชน์มันมากขึ้นอีกเยอะเลยโดยแค่ใช้แค่มะนาวกับแตงกวาเข้าไป ก็กลายเป็นน้ำ infuse เป็นน้ำด่างธรรมชาติโดยคุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องทำน้ำด่างอะไรให้มันแพงๆถึงบอกว่ามันอยู่ที่มุมมองมันไม่ได้อยู่ที่งบประมาณที่จะดูสุขภาพนะครับ บางคนอย่าอย่ามาอ้างว่าโอ้มันต้องใช้ งบประมาณต้องมีเวลาไม่ผมว่าทุกอย่างคือข้ออ้างนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ เนี่ยผมมากินน้ำอินฟิวส์ แทนน้ำเปล่า ถังนี้ห้าลิตร กินวันละถัง มา แล้วมันจะได้วิตามินซี จากมะนาวเต็มๆและช่วยลดความเป็นกรดข้างในด้วยนะฮะ ไม่ใส่แตงใส่อย่างอื่นได้ไหมได้ครับสะระแหน่ครับ สะระแหน่กำหนึ่งโหตลาดเท่าไหร่กำสิบบาท ล้างหน่อยนะล้างให้ดีนะครับเพราะว่าก็อย่างที่รู้นะฮะคือไม่ได้บอกว่าพี่ๆชาวไร่ชาวสวนแกใส่ยาฆ่าแมลงเยอะนะแต่ด้วยสภาพของสังคมที่มันเป็นสังคมทุนนิยมแบบปัจจุบันนี้เราต้องการผลผลิตที่มันได้จำนวน ได้ขนาด มันก็ต้องใช้อะ ทีนี้มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราผู้บริโภคอะที่ต้อง ก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องล้างมันนะฮะ ล้างมันอย่างดีด้วยนะผักอะถ้าถ้าถ้าเกิดจะกินดิบอย่างผมกินเป็นสลัดเนี่ย ต้องต้องเน้นเรื่องการล้างเลยนะครับผมล้างแบบ ทั้งใช้น้ำยาล้างผักทั้งใช้น้ำด่างแช่ล้างสามรอบเลยนะครับ ความรู้ใหม่ขอบคุณค่ะคนบอก <laughs> ยินดีเลยครับ มาดูนะครับโดมแคสทุกวันประจำวันจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ไม่มีนะ ก็ เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยบางทีก็ คุยกันที่สวนเบนที่โดมไปวิ่งนะฮะบางทีก็ คุยที่เอ่อที่บ้านผมบ้างนะฮะบนห้องอัดหรือบางทีก็คุยในครัวเวลาผมทำอาหารแบบนี้ นะครับก็จะคุยเนี่ยเรื่องสุขภาพสังคมเทคโนโลยีนะครับ วิธีคิดเมื่อกี้เราเปิดหัวด้วยเรื่อง เอ ไอ กับสุขภาพไปละ แล้วก็ยังอยู่ใน topic ระหว่าง เงินแล้วเวลาคุณจะเลือกอะไรนะฮะ เดี๋ยวมันกลายเป็นว่า อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้มั่งคั่งจริงๆ มั่งคั่งจริงๆในยุคนี้คือมั่งคั่งทางสุขภาพอืมก็น่าคิด โอเคเรามาอีกสักหนึ่งหัวข้อแล้วกันก่อนที่เราจะแยกย้ายเพราะเดี๋ยวผมต้องไปทำเพลงนะครับ เอาแบบ เรื่องราวแบบ เบาๆกันบ้างไหม <laughs> เบาๆกันบ้างไหมมีเบาไหมครับหัวข้อของผมที่ผมเตรียมมาเดี๋ยวนะกำลังดูอยู่ เนี่ย เนี่ยเขาบอกเทรนด์นะฮะของการดูแลสุขภาพเนี่ยที่มันจะกำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีเรื่องคำหนึ่งที่เขาเรียกว่าการออกแบบสุขภาพเฉพาะบุคคล นี่ ฟังแล้วเจ๋งนะ การออกแบบต้องต้องต้องคิดตามการออกแบบอ่ะออกแบบ เหมือนออกแบบบ้านออกแบบ รถ แต่นี้ออกแบบสุขภาพ เอ๊ะยังไง การออกแบบสุขภาพเฉพาะบุคคล personalization personalization คือ ชื่อเป็นทางการของการออกแบบสุขภาพเฉพาะบุคคลนะครับ ก็คือการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเลย เช่นพันธุกรรม พฤติกรรม การใช้ชีวิต เพศอายุ เพื่อออกแบบแผนการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม ของแต่ละบุคคล เช่นการวางแผนเรื่องเกี่ยวกับอาหารการวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพื่อให้ตรงกับความต้องการของร่างกายจริงๆ อันนี้กำลังจะเป็นเทรนด์นะฮะของปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยจนไปถึงอีก สองสาม ปีคิดคิดว่านะแต่เดี๋ยวนี้เทรนด์ก็เปลี่ยนเร็วมาก เขาบอกเดี๋ยวนี้เทรนด์หรือว่ากระแสหรือว่า ยุคต่างๆอ่ะ แต่ก่อนอ่ะผมรู้สึกว่า generation อ่ะมันประมาณสิบปีนะ แต่เดี๋ยวนี้มันเร็วมากเขาบอกว่าเราเราเทียบเท่าเทรนด์เนี่ยเปลี่ยนตาม ความเร็วของ processor ของคอมพิวเตอร์ครับ คำนี้ฟังแล้วก็เฮ้ยว้าวนะ เทรนด์หรือข่าวสารหรือการรับรู้หรือกระแสเนี่ย จะยิ่งเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆผันแปรตาม ความเร็วของ ชิปไมโครชิป ไมโครโปรเซสเซอร์ในคอมพิวเตอร์ อืม น่าสนใจ คราวนี้เราลองคิดดูว่า ถ้าไอ้ เทรนด์ออกแบบสุขภาพเฉพาะตัวอย่างเงี้ย อีกหน่อยมันอาจจะมี wellness center ที่เป็น one stop service เข้าไปปุ๊บจะมีคุณหมอ ตรวจพันธุกรรมก่อน จะมีคุณจะมีนักโภชนาการมาสัมภาษณ์ถึงสิ่งที่ คุณกินอะไร คุณชอบกินแบบไหนและกินแบบไหนมาโดยตลอดคุณไม่กินอะไรใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้องมีนัก เขาเรียกอะไรอะเทรนเนอร์ใช่ไหมเข้ามาถามด้วยว่า เรามีปัญหาตรงไหนใช่ไหมฮะเพื่อทำงานร่วมกับหมอหลังสมมติคนอาจเจ็บหลังบางคนอ๋อมีปัญหาเรื่องเข่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาข้อมูลดิบเหล่านั้นวิเคราะห์แล้วก็ดีไซน์ออกมา ผมว่ามันจะไปถึงในเรื่องของวิตามินเลยด้วยซ้ำนะว่าคุณต้องกินอะไรคุณขาดตรงนี้ คุณควรจะเติมอะไรเพิ่มอะไรผมว่ามันจะไปถึงเบอร์นั้นออกกำลังกายด้วยคือคือในวงล้อของสุขภาพอ่ะมันคงจะครบลูป เลยอ่ะภายใน ศูนย์ ออกแบบสุขภาพเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมว่าเฮ้ยเราก็ยังไม่ไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้นในประเทศเรานะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบมาเนี่ยมันกำลังจะเป็นกระแสในโลก ในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนคิดเห็นว่าไงบ้าง เจ๋งค่ะ <laughs> จริง ผมก็ว่าเจ๋ง เก่งมากเลยครับ <laughs> ไม่หรอกครับชอบอ่านนะผมเป็นคนอ่านเยอะ สิ่งที่ผมอ่านที่ผมดูนะอันนี้เล่าส่วนตัวนะ ประวัติศาสตร์หนักมาก ผมดูประวัติศาสตร์สมมุติจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่านดูประวัติศาสตร์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เพราะว่าการที่เราจะรู้ว่าเราทางเราจะไปอะไรยังไงต่อนะครับผมเชื่อว่า เราต้องแม่นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วมากๆเลย เราต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงประวัติศาสตร์นี้คือประวัติศาสตร์โลกเลยนะไม่ใช่ประวัติศาสตร์ไทยอย่างเดียวนะ เราจะไปที่ไหนเราต้องรู้เรามายังไงอ่ะ อันนี้แปลย่อยง่ายๆผมก็เลยจะประวัติศาสตร์เยอะ อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเน้นเรื่องเทคเลยเทคในที่นี้ไม่ใช่พับเทคเฮ้เฮ้ไม่ใช่ เฮ้ยก็คือ เทคโนโลยีเออ นั่นแหละ ก็หมดนะฮะ เรื่องทั้ง เอ ไอ เรื่องทั้งเนี่ย processor ต่างๆ เรื่อง quantum computer เรื่องอ่า สิ่งที่มัน ได้รับผลกระทบจากวงการเทคโนโลยีไปหาหลายๆวงการมากเดี๋ยวนี้มันไปแพร่มัน แผ่ขยายอิทธิพลไปในทุกวงการวงการอาหารวงการสุขภาพนะครับ ทุกอย่างเลยตอนนี้นะเทคแทรกซึมไปหมด อีกประมาณ สี่สิบอ่ะผมเน้นประวัติศาสตร์สามสิบเนี่ยก็มาเรื่องเกี่ยวกับเทคเจ็ดสิบละ อีกประมาณยี่สิบผมก็จะเป็น ดนตรี อุปกรณ์เครื่องดนตรีอะไรแบบนี้นะฮะ ดนตรีแฟชั่นแล้วกันควบคู่กันไปดนตรีกับแฟชั่นถือว่าดนตรีแฟชั่นศิลปะแล้วกันถือว่าหมวดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อัปเดตข่าวสารที่เป็น ทุกเรื่องบ้านเราโลกการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น วันนี้เราก็คุยกันหลายเรื่องนะหอมปากหอมคอประมาณชั่วโมงนิดๆนะ โอเคก็ หมดพอดีนะครับกับการกินวันนี้ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้โดมแคสนะครับ กดตามช่องไว้แล้วกัน แล้วก็ ให้มันเด้งแจ้งเตือนหน่อย เพราะว่าผมมาไม่เป็นเวลา เดี๋ยวบางทีเช้าเดี๋ยวบางทีเที่ยงเดี๋ยวบางทีบ่ายนะครับ จะได้ไม่พลาด การอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับถ้าใครใครชอบอะนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาดูไลฟ์กันยาวๆเลยนะครับก็ เป็นพันเลยโอเค วันนี้โดมแคสก็ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันพรุ่งนี้ นะครับ ใหม่เหมือนเดิมพูดคุยอัปเดต เรื่องราวต่างๆไปก่อนนะจ๊ะ